ตอนที่ 1717 ร่างสูงใหญ่ได้ก้าวเดินออกมาจากมิติ แถมโดยรอบยังถูกปกคลุมไปด้วยประกายแสงแห่งโกลาหล ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้หลินเทียนได้แต่รู้สึกตกตะลึง ราชาแห่งโกลาหล นี่เจ้านั่นก็มานี่ด้วย เพราะนี่คือตัวตนระดับจักรพรรดิแห่งทวยเทพ ไอ้แก่โรคจิตนั่น ทันทีที่เสือขาวและหลิงหยุนมองเห็นอีกฝ่าย มันก็ทำให้ทั้งสองได้แต่ตัวสั่นสะท้านเช่นเดียวกัน เพราะว่าพวกมันล้วนแต่เคยพบกับอีกฝ่ายมาก่อนแล้ว ขณะที่ขอทานเฒ่าเองก็รู้สึกตกใจ ก่อนที่อีกฝ่ายจะยกมือขึ้น เพื่อทำการโจมตีเข้าใส่ราชาโกลาหล ไอ้แก่ นี่เจ้ามาที่นี่ทำไม เพราะขอทานเฒ่าที่จ้องมองไปยังขีดตั้นแห่งคำสั่ง และกำลังจะคว้ามันมาได้แล้ว แต่จู่ๆก็ถูกอีกฝ่ายเข้ามาขวาง นั่นจึงทำให้เขารู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก และในตอนนี้เอง ราชาแห่งโกลาหลก็ได้จ้องมองออกไปยังขีดตั้นแห่งคำสั่ง พร้อมกับดวงตาที่เป็นประกาย ซึ่งเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายก็ไม่เคยได้ครอบครองเจ้าสิ่งนี้เช่นเดียวกัน นั่นจึงทำให้มันมีความกระหายใคร่อยากต่อขีดตั้นแห่งคำสั่งนี้อย่างยิ่ง ไปให้พ้น เจ้านี่เป็นของข้า ราชาแห่งโกลาหลได้กล่าวตะคอกออกไปอย่างเย็นชา ขณะที่สายตาจ้องมองไปยังขีดตั้นแห่งคำสั่ง และต้องการจะช่วงชิงมันมาไว้ในครอบครอง ซึ่งภาพดังกล่าวก็ทำให้หลินเทียนได้แต่รู้สึกตกตะลึง พอเมื่อจ้องมองออกไปยังฉากดังกล่าว มันก็ทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความน่ากลัว จากเจ้าขีดตั้นแห่งคำสั่งนี้ เพราะว่าเพียงพอเจ้าขีดตั้นแห่งคำสั่งนี้ มันกลับดึงดูดตัวตนที่ยิ่งใหญ่มากมาย มารวมตัวกันณที่แห่งนี้ และในเวลาเดียวกัน มันก็ทำให้เขาตระหนักได้ถึงพลังของบูยี่ ว่าแข็งแกร่งเพียงไร เพราะคนอื่นๆต่างก็มาที่นี่เพื่อจะแย่งชิงเจ้าสิ่งนี้ และหมายจะมีโอกาสได้ครอบครองมันเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎบางอย่าง แต่สำหรับบูยี่ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่กึ่งราชาเทพ แต่กลับสามารถควบคุมเจ้าคำสั่งนี้ได้อย่างเชี่ยวชาญ และในอีกด้านหนึ่งตอนนี้ ผู้พิทักษ์ทั้งสามของตี้ซี่เถียนก็ได้ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก หลังจากที่เห็นราชาแห่งความโกลาหลได้ปรากฏตัวขึ้น เพราะก่อนหน้านี้อาเจียนที่ปรากฏตัวขึ้น เป็นฝ่ายเดียวกับขอฐานเฒ่า ซึ่งนั่นจึงส่งผลให้ตี้ซี่เถียนไม่ใช่คู่มือกับพวกเขา แต่หลังจากที่เห็นราชาโกลาหลปรากฏตัวขึ้น จึงทำให้คนเหล่านี้รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเล็กน้อย เพราะถึงอย่างไรก็ตาม ก็ถือว่าความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่าย อยู่ในจุดที่สมดุลกันแล้ว นั่นจึงทำให้พวกเขาได้แต่จ้องมองออกไปจากสถานที่ห่างไกล ในขณะเดียวกันก็ได้จ้องมองออกไปทางพวกของหลินเทียนอย่างเย็นชาเช่นเดียวกัน แต่ถึงกระนั้นอีกฝ่ายก็ไม่ได้ลงมือทำอะไร เพราะถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็สามารถสัมผัสได้ถึงผนึกกระบี่ที่ล้อมรอบพวกหลินเทียนเอาไว้ ซึ่งต่อให้พวกมันบุกทะลวงโจมตีเข้าไป ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ บุม และตรงหน้าในตอนนี้ก็เกิดการปะทะกันครั้งใหญ่ ระหว่างถวยเทพ ซึ่งเป็นการเผชิญหน้าระหว่างอ้าวเจียน ตี้ซี่เถียน ราชาแห่งโกลาหล และขอฐานเท่า ซึ่งกลิ่นอายที่พวกเขาปลดปล่อยออกมาในตอนนี้น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง และส่งผลให้ทุกสรรพสิ่งที่อยู่โดยรอบ ได้แต่สั่นสะท้าน ซึ่งราชาโกลาหลในตอนนี้ได้ปลดปล่อยคลื่นโกลาหลออกไป เพื่อกดดันเข้าใส่ขอทานเฒ่า และในเวลาเดียวกันก็ได้หันมองออกไปทางอ้าวเจียน ซึ่งอีกฝ่ายกำลังปะมืออย่างดุเดือดกับตี้ซี่เถียน ซึ่งทำให้อีกฝ่ายได้แต่รู้สึกตัวสั่นเล็กน้อย นี่เจ้าหนูนั่นสามารถมายืนอยู่ในจุดเดียวกับพวกเราได้แล้วอย่างนั้นหรือ ขณะที่อีกฝ่ายได้กล่าวขึ้น ก็ได้แต่แสดงท่าทีประหลาดใจออกมา ขณะที่โบกมือออกไป ข้าได้ยินมาว่าเจ้าสารเลวเฒ่านั้นบังคับให้เจ้าหนูเหล่านี้กลับมาเกิดใหม่ หลังจากที่พวกมันได้รับบาดเจ็บสาหัส และเกือบจะตกตายในตอนนั้น และในขณะนี้เอง สายตาของอีกฝ่ายไม่แยแสแม้แต่น้อย ขณะที่กำลังปะมือกับขอทานเฒ่า ก่อนที่จะมองออกไปทางอ้าวเจียน พร้อมกับโบกฝ่ามือที่ประสานไปด้วยพลังแห่งโกลาหลออกไป เพื่อขวางการโจมตีระหว่างอ้าวเจียนและตี้ซี่เถียนเอาไว้ และด้วยพลังแห่งโกลาหลอันน่าสะพรึงกลัวนี้เอง มันได้เข้าปกคลุมตี้ซี่เถียนเอาไว้โดยตรง นี่ไอ้เฒ่า คู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า ขอทานเฒ่าได้กล่าวออกมา ก่อนจะขยับมือขึ้น พร้อมกับประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่เส้นหนึ่ง ได้กดทับเข้าใส่ทางราชาโกลาหล ในขณะที่อีกด้าน อาเจียนที่กำลังถูกปกคลุมไปด้วยพลังแห่งโกลาหล ซึ่งกำลังปะมือกับตี้ซี่เถียน จึงทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บครั้งใหญ่ ก่อนจะก้าวถอยออกไป พร้อมกับร่างกายที่ทรุดตัวลง หลินเทียนพันรู้สึกตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ซึ่งไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น ซึ่งจักรพรรดิแห่งทวยเทพที่อยู่ในจุดสูงสุดจะลอบโจมตีเช่นนี้ นั่นจึงทำให้เสือขาวกล่าวออกมาด้วยท่าทีที่ไม่พอใจ บุ่ม วงแหวนศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีสิ้นสุดของตี้ซี่เถียนได้ส่องประกายขึ้น ก่อนที่มันจะกดทับเข้าใส่อ้าวเจียนโดยตรงในตอนนี้ ซึ่งในเวลาเดียวกันคลื่นพลังที่ไม่มีสิ้นสุดก็ได้ถูกกวาดออกไปโดยรอบ ซึ่งอ้าวเจียนในตอนนี้ก็กำลังฟื้นฟูร่างกายของตนอย่างรวดเร็ว ก่อนจะแสดงเคล็ดวิชากระบี่ออกไป ขณะที่ปรากฏคลื่นกระบี่มากมายและก็ผ่าฝนปะทะเข้ากับการโจมตีของอีกฝ่าย แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการโจมตีของราชาโกลาหลจึงทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งส่งผลให้อาการของมันไม่สู้ดีนัก แต่ถึงอย่างไรสีหน้าของอีกฝ่ายก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย เจ้าโชคดีที่ไม่ตกตายในตอนนั้น แต่ตอนนี้มันถึงเวลาของเจ้าแล้ว ดวงตาของตีซี่เถียนมันเย็นชาเป็นอย่างมาก พร้อมกับความรู้สึกโกรธเกรี้ยว ขณะจ้องมองออกไปทางอ้าวเจียน ด้วยสายตาที่ไร้ซึ่งความปราณี ข้าจะทำให้เจ้าถูกลบหายไป เช่นเดียวกับศิษย์พี่ศิษย์น้องของเจ้า และหายไปจากโลกใบนี้ตลอดกาล ดวงตาของอ้าวเจียนยังคงดูล้ำลึก แต่หลังจากที่ได้ยินคำพูดเหล่านี้ ก็ทำให้ดวงตาของอีกฝ่ายที่ดูสงบนิ่ง พลันเฉียบคมขึ้น พร้อมกับเส้นผมสีดำที่อยู่ด้านหลัง พลันปลิวสยาย แม้จะไร้สายลมที่พัดผ่าน บุ่ม กลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างของอีกฝ่าย พร้อมกับคลื่นกระบี่ที่มีความยาวกว่า 800 ไมล์ซึ่งดูเหมือนจะสามารถบดขยี้ทุกสรรพสิ่งที่มันพาดผ่าน ท่านอาจารย์เป็นอมตะ และเราก็ยังอยู่ที่นี่ ดังนั้นศิษย์พี่ศิษย์น้องของเราก็จะไม่ตาย น้ำเสียงของอีกฝ่ายพลันเย็นชาเป็นอย่างมาก ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันประสานไปด้วยความโกรธเกรี้ยวอย่างชัดเจน ราวกับว่าตีซี่เถียนได้ไปแตะถูกเกล็ดย้อนของอีกฝ่ายเข้าอย่างจัง ซึ่งในวินาทีต่อมาเจตจำนงแห่งกระบี่อันทรงพลัง ก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างของอีกฝ่าย ซึ่งมันยิ่งน่าสะพรึงกลัวกว่าเดิม ก่อนที่กระบี่สังหารอันไม่มีสิ้นสุดจะปรากฏขึ้น ถึงขั้นทำให้โลกแห่งความตายนี้สั่นสะท้านอย่างไม่มีสิ้นสุดราวกับว่าจุดจบของโลกแห่งความตายนั้นได้มาถึงณตอนนี้แล้ว เสียงคลื่นกระบี่คำรามดังก้องไปทั่วทั้งสวรรค์และโลก ก่อนที่คลื่นกระบี่อันไม่มีสิ้นสุด ซึ่งเป็นราวกับห่าฝนกระบี่จะฟาดฟันเข้าใส่ตี้ซี่เถียน ซึ่งมันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง นี่มันกลิ่นอายแบบนี้น่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ซึ่งถึงขั้นทำให้ใบหน้าของตี้ซี่เถียนถึงกับสั่นสะท้าน ก่อนที่วงแหวนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหลังของอีกฝ่ายจะแผ่ขยายขึ้น และเข้าปกคลุมร่างของอีกฝ่ายเอาไว้ ขณะที่มันต้องเผชิญหน้ากับคลื่นกระบี่อันไม่มีสิ้นสุดของอ้าวเจียน แต่อย่างไรก็ตาม การระเบิดพลังของอ้าวเจียนนั้นกลับน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ถึงขั้นทำให้วงแหวนศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีสิ้นสุดของอีกฝ่ายพลันแหลกเป็นเสี่ยงๆในชั่วพริบตา ซึ่งในช่วงเวลาต่อมาคลื่นกระบี่ไม่มีสิ้นสุด ก็ได้ฟาดฟันเข้าใส่อีกฝ่ายโดยตรง ฟุบฟุบฟุบ เลือดได้สาดกระจายไปทั่วทุกที่ ก่อนที่ตี้ซี่เถียนจะถูกฟาดฟันครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งในชั่วพริบตาร่างของจักรพรรดิแห่งทวยเทพที่อยู่ในจุดสูงสุด ก็ถูกเจาะทะลวงครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนที่ร่างของอีกฝ่ายจะระเบิดออก ซึ่งเหลือไว้เพียงเศษชิ้นเนื้อที่สาดกระจายไปทั่วพื้นที่ ท่านเทพ ในสถานที่ไกลออกไป ท่าทีของผู้พิทักษ์ทั้งสามของตี้ซี่เถียนพลันเปลี่ยนไปอย่างมาก และแม้แต่ขอฐานเฒ่าและราชากลหนที่กำลังปะมือกันอยู่นั้น พวกเขาทั้งคู่ก็ยังอดที่จะรู้สึกตกตะลึง กับคลื่นกระบี่ของอาเจียนที่ฟาดฟันออกไปก่อนหน้านี้ไม่ได้ ซึ่งในเวลาเดียวกัน ไกลออกไป หลินเทียนและคนอื่นๆ ต่างก็ต้องรู้สึกตกตะลึง จนเสียวสันหลัง หลังจากที่เห็นการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวนี้ แข็งแกร่ง ดวงตาของหลินเทียนแทบจะไม่สามารถกระพริบลงได้ เพราะการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวก่อนหน้านี้ เหมือนจะสามารถทำลายได้ทุกสรรพสิ่ง ซึ่งอาการตกตะลึงและหวาดกลัวนี้ ก็ไม่เว้นแม้แต่ไปจีฉีและคนอื่นๆเพราะพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวนี้เช่นเดียวกัน จักรพรรดิสวรรค์ทั้งเก้านี่คือศิษย์น้องเล็กอย่างนั้นหรือ ลิงหยุนได้แต่พึมพำออกมาด้วยความรู้สึกประหลาดใจ